สายเห็ดนะครับ คันแม่นเว้าเรื่องเห็ดนะครับแม่นกินข้าวอยู่ก็วางคำข้าวเพิ่นว่า
อ่ะ เปิ้นนะ
สุขสวัสดีครับพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ เมื่อนี้ผ้า บ่แม่นผ้ามานะครับ กระแสเรียกร้องครับ เมื่อนี้เทั้งอีใหญ่ๆเทั้งอีน้อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะแม่ละ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ากันเลยเร็ว
เออสวยงาม เห็นแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับ ใส่
นี่เด้ นี่
เห็ดปวกครับ
ต้องคุณอีก
เห็ดปวกครับพี่น้อง เบิ่งเห็ดปวกนำกันครับพี่น้อง ครับเห็ดปวกจิกครับพี่น้องแต่ว่าดอกใหญ่ๆ เอาลกให้เบิ่ง เสียมก็อยู่นี่เด้พี่น้อง เอางัด ครับ เห็ดปวกจิกครับดอกงามๆเลยครับผลนะครับมูมัน อีกหลายดอกนะครับอยู่ข้างในผลครับ นี่ครับพี่น้อง
เพื่อนหลับไปได้เกี่ยวกับตาได้
โอ้ผลครับม้วนนึงครับ ว้าอยู่ออกไปเดินมันก็มีมัน คนเยอะหน่อยคุณ
เอาไปไปสิเป็นหลัก
คุณ อยู่ข้างเถียงหน้านะครับพี่น้องผม
เดี๋ยวเข้ามามาต้องเข้ามา
อยู่ข้างเถียงหน้าเลยนะครับ น่าภูมิใจครับเก็บเอาแม่ นี่หน่อยๆ ใส่เบิ้งหนูผลงาน โอ้เกี่ยวเลยห้อมพักต้ม เอาครับ อืมทางงัด เอางัดทางงัด
นะเพื่อนนะ
อืม งัดเข้าไป อืมดีดีมีหอดผู้เก็บให้นะครับพี่น้อง
กลับไป
ผู้ผักก็มี เมื่อเราบ่ทางเจ้า ทางหลังไปพุ่น มันเกิดออกไปมันเกิดอยู่หอดขั้นใดพุ่นนี่
บอกเขาไปใส่แขน
เห็ดปวกจิกครับเฮาบ่เคลียร์นะครับพี่น้องถ้าเอาดอกมัน บาน แต่ว่าหม่องห้อยเพิ่นเคลียร์เห็ดตะโลไว้ก็มีนะครับ
เบิดแล้วบ่
โอ้ไปแล้วครับอีน้อยๆแล่นแล้วพ่อเห็ดใส่ล่ะ
นั่น ต้มคนกินสองคน
ใส่ <laughs> เอาอยู่เพิ่นปาดว่าแทกเบิ่งดอกมันยาวซ้ำใดนี่ ปาด <laughs> โอ้ปาดบัก <laughs> เห็ดจีกข้วยนะครับผู้เฒ่าโบราณเพิ่นกินนะครับเห็ดอันนี้ ได้ยินว่านะครับแต่ว่าเจ้าของบ่กล้ากินดึกดอกใหญ่ดอกหยังไป กินว่าเพิ่น โอ้ยหุ่น ไปเอาเห็ดปวกดีกว่าครับพี่น้องเพิ่น
ตอนนั้นจะเบิ่งลำ
เฮ้
ข้างผม
ฮะ นี่ครับเห็นไว้อีกมองนี้ครับพี่น้อง ยุ่มหนึ่งนะครับ
เอาตามมาเถอะ
นี่
เหยียบคักได้ทางมัน
อ้าวเออเนื้อมันก็สอดขึ้นมาเองดอก อุ้ยดอกจุ่มก็มี
นี่แหละเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ถือคนใส่เสียมก็ได้
นี่นี่นี่
อ่ะพองัดให้เจ้าเก็บ
นี่ครับ ยังหน่อยๆอยู่พี่น้อง
นี่แต่ดอกนึงโอ้เจ็บหักนึง
โอ้ยมาเก็บซะเพื่อน
เพื่อนแล้วยังคือมนเพื่อนอย่าดึงเลยเดี๋ยวแม่เตาดึงเอง
เออดึงน้ำกันนั่นล่ะ เอาลุยลุยลุย โอ้ย มวนนะครับ ถึงสีบ่หลายแต่ว่าก็มวนนะครับมวนมักเห็ดสายเห็ดนะครับ คันมันเว้าเรื่องเห็ดนะครับแม่นกินเขาอยู่ก็ว่างคำเขาเพิ่นว่า
อ่ะเพื่อนนะ
อืมน้อยๆแน่ๆ เอาแล้วว่าต้องไปเคลียร์มันเดี๋ยวมันก็โผล่ขึ้นมามื้ออื่นนี่มันบานจังแซ่บ เห็นว่าอยู่ซื่อนิ้วก้อยเจ้า อืม โอ้ยหักสับ
มันดึงบ่เป็นหากไผ่ค่ะ
ว่านั่นว่าเฮาสิเฮ็ดหักเนาะเพิ่น
หากไผ่อ่ะ
เจ้าของเฮ็ดหักจังบ่ผิด แม่นบ่ ถือต้นบ่ <laughs> บ่ถือต้นบ่
เทียมใดนะเพิ่น
เจออีกนะครับ แถวนี้ก็มี ใช่ล่ะมีแต่โอ้พ่น อืม
มันสิลงมาพีอยู่คือว่า
เอ้ยมันลงไปรวด โอ้ย โอ้ยซ้ำนี่เจ้าก็มาเห็นมันเนาะ
อืมนั่นดิ
ไม่
ซองนี่แห้งน้อยนี่
โอ้เนี่ย
อืม
โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยจนว่าพอเห็นเป็นหูบนะครับ
อืม นี่ดิ มันมัน
เอ้ย โมลุมิลิดีดี
โอ้มันเป็นอัน นี่จอมปลวก
กำหัวบ่เห็นหางครับ คันแม่นปลาก็ได้ นี่หักปุ๊ดเรียบร้อย
แกย้อนบ่มีผู้มาเลาะนำมือนี่ มันยัง
นี่ห้อยเอียงวะห้อยคมบ่นี่
บ่คมเด้ไปคมมันเฮ็ดหยังอะ ลูบไปซื่อๆ
ลูบไปซื่อๆเลย
อืม
แก้ว
ไปสั่งมาเถอะ สั่งบ่
อีหน่อยๆตกใจมันจะมาสั้นกันเห็นยังยิน ยุ่งกัดวะเพื่อน
มันยอม
มากัดวะ
ไปให้แม่ตุ้มมาเอาอันอื่น
เบิ่งแต่ละสุดนะครับสุดเจ็บเฮ็ดนะครับนี่
มันมัน
โดยละม่อมนะครับ
โอ้ยยุงกัด
อืม เอามือออกเด้อเพื่อน เอา
ยุงกัดเด้อเฟิ่น
งัดลงไปอีกเขาเลิก
บ่เลิกละมันก็มีซ้ำนี่
ๆบ้าสองดอกกันดิ
มันก็เห็นอยู่
นั่นหนึ่ง นี่
ถือว่าอุบัติเหตุ นะเฟิ่น
ไป
แต่มัน
ข่อยเห็นไว้ดอกหนึ่งบักใหญ่หนึ่งไปเอาปะ
อยู่ไสละบาดนี้ไป
ไปไปไปย่าง
อยู่ไส
อยู่นั่นย่างไปเลยนั่น บ่พันลมขวมกระตาเด้อเฟิ่น
บ่มันยังหรอก
อืมไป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 ลุยครับ ปัวไปอีกสองอู้เจออีกแล้ว
สีสั้นหรอ
จะดอก
บ่บอก
บ่บอดอีก อืมสวยงาม ใส่มันใบไม้บัง โอ้ยยังกินวะ ปาด ห้อมที่เครื่องกระต้าแล้วเฟิ่นนี่ คือไข่แต่วะ
แสดงว่าสิเกิดเพิดแล้วมัน โอ้ยยุง
ไปไปห้อง ข่อยพ่อไว้แล้ว
ไปยังไปนำพ่อวู
มาเพื่อน ตามหลังข้าพเจ้ามา
ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ว่ายังก่อน ฮะ เห็ด เห็ด เห็ดตะโล
เฮ็ดตะโล <laughs> นี่คือตาดีแท้วะตะโลเก่าคือเก่า
ห้อยตีนพร้อมนี่เฟิ่น
ห้อยตีนพ่อวู
เห็นแต่ว่านี่สัน
เฮาบ่ได้มาทางนี้มีแต่พ่อวูมา
โอ้ยกระตดใจเบิด
บาบู
อืมอยากเฮ็ดเต้ยเนาะ โอ้ย
ไปไปไหม
เสร็จส่งก่อนให้ส่งไป
อืม
พูน
ไปทางเด้อ มาเฟิ่น
ตามหลังนะครับ
ฮะ มันยุ่งน้ำยุ่งกัด
ไม่ใช่ละ
อืม
มันมีจอ
เต้นดูดู ยุ่งยังว่ากัด เราเฝ้าออกเมื่อ ซ้ำนี่ก็แกงแล้วเฮาแล้วแรง นี่เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ โอ้ย บ่แม่น ขี้คิ้ว <laughs> บ่แม่นของน้อยนะครับนี่
โอ้มันเป็นผงลง
บักใหญ่นะครับโอ้
อาเซนาเฟิร์นเหมือนกันนะ
ย <laughs> โอ้ดอกบักใหญ่นี่ <laughs> เต็มตาแล้วหวาน <laughs> โอ้ย
เว้ยเว้ยเว้ย
แบบแก้วเลย ไปห้องเนี่ยยุ่งกัดปะ พ่อเหรอ ซ้ำนี่แหละพ่อได้อยากไปกินครับพี่น้องผม ไปงาน
คุณน่ะปัวเบิดเลย
เมื่อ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 ยุ่งกัด ฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่นะครับพี่น้องผม นิดนิดน้อยน้อยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขั้นมักขั้นชอบนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ติดตามจารย์วูนำเด้อ
เอ้ย บ่กดแน่
ผู้ ที่กดนึกว่ากดเฟิ่น
บ่
ว่ากดไปยังนี่ โอ้ยแต่ขนาดไทยเดียวกันยังสิว่ากดนะครับพี่น้อง ซับสไครบ์นี่ก็ได้
บ่
<laughs> อ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อใจซ้ำนี่สักก้อนนะครับพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องผม เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม ไปอีกอยู่บ่นั่นน่ะ ไปเมื่อ